ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับรองคู่เอกของรายการศึกสอสมหมายเงินล้านครับนัดการกุศลหาเงินให้สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย มาดูทางด้านของคชสาร ว วิวัฒนานนท์ครับเจอกับก้องดนัยสอสมหมายพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับ เมฆน้อยเมืองร้อยเอ็ดถอดมงคลให้กับทางด้านของก้องดนัยนะครับ พบกันมาแล้วสองครั้งนะครับก้องดนัยเอาชนะมาได้ทั้งสองครั้งครับพันตำรวจตรีสัญญารัตนไพรวงศ์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ คชสารนี่ฟอร์มกำลังดีมากเลยนะครับชนะพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่เสมอเพชรทักษิณสอสมหมายแล้วก็ล่าสุดชนะพลอยวิทยาอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนก้องดนัยสอสมหมายนะครับหรือว่าเจ้าโอโรโนยอโย่งร้อยเอ็ดคนเดียวกันนะครับเสมอกับรุ่งเพชรวอสังประภัยชนะยามีนสจวิชิตแปดริ้วและก็ชนะน็อกยกสี่ยอดสยามสจวิชิตแปดริ้วในไฟล่าสุดครับ สุรินทร์เจอกับร้อยเอ็ดครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นบาทครับ แข้งซ้ายของคชสารก้องดนัยครับใช้ความใหญ่เดินชนถึงตัวครับคชสารก็ดักแทงขวาครับก้องดนัยตีฟันศอกครับก้องดนัย ศอกขวาครับ ยกบางอืมเสียบซ้ายครับเดี๋ยวว่าสมองมวยนี่คชสารจะดีกว่าหนึ่งกิ๊กนะครับเอาแทงขวาครับ แต่ว่าก้องดนัยก็อาศัยใหญ่นะครับแถมยังเคยเอาชนะมาแล้วสองครั้งด้วยครับในการเจอกันครับ เพราะฉะนั้นไม่มีกลัวครับ เสียบขวามาครับ ตั้งขาไว้ครับก้องดนัยครับรู้จักป้องกันแล้วก็กระทุ้งยัดไส้มาอีกหนึ่งดอกครับกรรมการลากออกมากลางเวที เดินครับมีศอกมาครับคชสาร งัดศอกคืนเสียบขวาไปครับเจอศอกขวาของก้องดนัยครับฟันศอกนี่ครับแทงขวาแล้วฟันศอกซ้ายครับคชสารครับ แทงซ้ายครับก้องดนัย แข้งซ้ายครับเจอเนี่ยครับฮุกขวาเข่าซ้ายตามศอกซ้ายหมดยกที่สามครับมากันหลากหลายทิศทางนะครับอาวุธครับ มันต้องอย่างนี้ครับ ตลาดหลักทรัพย์ในยกสี่นะครับหมดสามขึ้นสี่นี่อยู่ที่ทางด้านของก้องดนัยนะครับต่อ สามสอง ก็ได้ทรงเดินแล้วครับ อาวุธที่ออกมาใกล้เคียงกันมาก แทงซ้ายครับ เสียบซ้ายโต้ เสียบซ้ายมาครับแข้งขวาไปครับคชสารโต้คืนด้วยแข้งขวา กดแขนไว้แทงเข่าขวาครับตีขวาครับคชสารครับ เสียบซ้ายมาครับก้องดนัยก็กระทุ้งซ้ายครับ เสียบซ้ายครับก้องดนัยครับคชสารมาซ้าย ฟันศอกซ้ายเจอเข่าขวาของคชสารครับเสียบซ้ายมาครับคชสารก้องดนัยก้องดนัยเจอขวาอีกแล้วครับ แหมยังเร็วกว่าหนึ่งกิ๊กอ้าวเสียบขวามาครับก้องดนัยครับอาศัยลูกชัดเจนแล้วครับก้องดนัยครับ ความถี่ที่เป็นรองคชสารครับเอาเสียบซ้าย ฟันศอก อือหือคนละเข่ามีเหลี่ยมมา ฟันศอกขวาเสียบซ้ายโต้ครับก้องดนัย จ่าหมูจ่าหมูเชียร์ก้องดนัยอยู่ที่มุมนะครับต่อยลำตัวเสียบเข่าขวาครับ มีจิ้มหลายอย่างครับเนี่ยครับจิ้มเข่า เสียบซ้ายเสียบซ้ายคืน เสียบขวาครับคชสารครับแทงขวามา ยกบัง กรรมการแยกครับ มันหยดติ๋งแล้วครับตอนนี้เสียบซ้ายยาวๆเจอซ้ายโต้จากคชสารครับก้องดนัยขวาครับ ขวาครับก้องดนัยครับคชสารซ้ายครับ ยกบังไหมครับคชสารครับอืมก็แทงอันนี้ยกบังเนี่ยครับ ยอดนี่หนึ่งล้านเศษเศษนะครับต่างชาติหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนเอาล้มลงไปครับก้องดนัย เดินต่อครับชนต่อครับ เสียบขวาครับคชสารโต้ ก้องดนัยขวาตีโค้งโค้ง ดูฮะ บุกดีเหลือเกินครับ เสียบขวาครับคชสารก็เสียบขวาละเสียบแล้วแช่ครับเจอขวาของก้องดนัยครับนี่ครับใหญ่ซะอย่างครับแทงขวาอัดเข้าไป อืม คือเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับทางด้านของก้องดนัยครับคชสารนี่รอตั้งรับจังหวะสองครับออกแนวป้องกันเล็กๆด้วย เสียบซ้ายครับก้องดนัยครับคชสารซ้ายคืนครับต้องดันสู้บ้างนะครับคชสารครับ แทงขวาครับ แข้งขวาอือหือเอาละครับมันหยดติ๋งครับมวยคู่นี้ครับ ไม่ต้องหายใจหายคอกันเลยครับออกอาวุธ มันต้องอย่างนี้ครับคุณภาพครับแก้ว ดันครับโอ้ยลูกนี้ แม่ เสียหายจริงๆครับ แล้วหมดเลยหรือเปล่าครับเจอเข่าซ้ายของก้องดนัยอีกทีหนึ่งครับซ้ายแล้วก็คาอีก โอ้โหดอกนี้ดอกเดียวครับ ลุกขึ้นมาดูกระปลกกระเปี้ยไปเลยครับ แทงเข่าครับคชสารก้องดนัยครับเสียบขวาแล้วหมดยกสี่ครับ โอ้โห ดวลกันมาสนุกทั้งยกนะครับ เจอในช่วงปลายยกนี่โอ้โหจากไปไกลเลยครับทางด้านของก้องดนัยสอสมหมายหรือว่าโอโรโนยอโย่งร้อยเอ็ด ชาวต่างชาติก็ เห็นการออกอาวุธดูฮะระบบหายใจยังดีอยู่ครับแหมมาเนื้อตัวดีมากครับก้องดนัยสอสมหมายครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อยู่ที่ก้องดนัยครับ พยายามจะงัดศอกแข้งขวาครับก้องดนัยครับหมัดขวาตรง แข้งซ้ายของก้องดนัยครับ แข้งซ้ายครับแหมมวยที่กำลังจะดังทะลุดังทะลุนี่ก้องดนัย เรียกว่าเอาอยู่เลยครับ ยกตัวอย่างก็ยังทางด้านของเจ้า ยามีนนะครับ แล้วก็ยอดสยามครับ สองไฟที่ผ่านมานี่ดับแสงเลยนะครับขึ้นมานี่ใครก็มองว่าแหมก้องดนัยชนะยาก เขากำลังสดกำลังดีขึ้นมาครับนี่สุดท้ายครับ มีครบทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เด็กคนนี้ครับก้องดนัยสอสมหมายเพียงแต่ว่าชื่อมันอับเท่านั้นเอง ต้องมีแรงหนุนเยอะๆนะครับในเรื่องของการโปรโมท ชกสบายแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้แง่ๆครับแบบนี้แฮตทริกแน่นอนครับในการเจอกันสามครั้งครับ สัญญารัตนไพรวงศ์ครับรวบรวมคะแนนก็ชูมือไปที่ก้องดนัย สสมหมายครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของคชสาร ว วิวัฒนานนท์ไป สามครั้งติดต่อกันนะครับในการเจอกันครับ ไม่มีครั้งสี่ครั้งห้าแล้วครับคงจะต่อยกันไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะต่อยได้ก็ต้องรอไปทำฟอร์มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ต้องมีการต่อน้ำหนักกันหน่อยนะครับเพื่อความเหมาะสมครับ